ตอนนี้ก็กำลังจะแนะนำวิธีการเสียบเสียบยอดนะครับ โดยมืออาชีพที่ มีประสบการณ์ในการเสียบยอดเนาะนะครับ
เนี่ย พันพันหอดยอดนะครับ แต่ผมว่ามันมันแข็งมันจะเบิ่งบ่เห็น
พันเจนหุ่มพี่เลย
หุ่มเลยบ่ให้อากาศเข้าเลยครับ
อ๋อถุงพลาสติกใส่บ่ได้บ่
โดนบ่ล่ะครับบัดนี้ยังสิได้แกะ
เพื่ออะไรทำไมไม่ให้อากาศเข้า เพื่อเพื่อทำไมถึงพันข้างบน
พันให้ซีนให้ไม่ให้อากาศเข้าเวลาไอ อากาศเข้ามันจะเป็นความชื้นอะไรพวกนี้เชื้อรา
อืม
แต่มีวิธีใหม่เพราะผม
ถ้าพันแค่นี้เราเอาถุงพลาสติกคุ้มเลยบ่นี่ครับ
เดี๋ยวผมจะเฮ็ด
มีเทคมีหลายเทคนิคนะ มีหลายเทคนิคครับ
สิล่ะความรู้มันอยากไปก่อนนี่
เฝ้า
เฝ้าเฝ้าหลายวะ
ชอบเรียนรัดเนาะ แต่เรื่องอนุบาลไอ้ประถมยังไม่ผ่าน
ถ้าเราใช้ถุงพลาสติกคลุมหนึ่งเราจะมองเห็นชัด
เดี๋ยวปันเด็กหน่อย
เราจะมองเห็นชัดว่าเออ ถ้าสิบห้าวันหรือยี่สิบวันต้นเขียวรอด ถ้าดำเนี่ย แสดงว่าเราต้องแก้ปัญหาที่ว่าเราเสียน เสียนต้นตอมันเอ้มีมีมีสะอาดไหม
มีบ่สะอาด
มีบอกเราย้ำไหมเนื้อเยื่อมันไหม
อ่าไปย้ำคือเฉือนเวลาเฉือนนะครับ เฉือนอย่าเฉือนบ่อย
อย่าเสียน
กี่ครั้ง
ข้างเดียวสองครั้งได้เอ้ยอย่าอย่าเกินสองครั้ง
จวด
ต่อต่อข้างนะ
จวดเลย
อ่า เนี่ยเราจะเห็นชัดว่าเราต้นตอเนี่ยยอดเนี่ยมันจะแตกยอดมันตอเราจะเห็นชัด
โอ้เฮ็ดคือกันกับมันเฮาเสียบต้นมะม่วงด้วย
แล้วก็มะม่วง
เหมือนกันนะครับ เหมือนกันหมดครับ
คักสะดอก เกษตรเลย เกษตรอากูอากินคนเดียวเนี่ย
อ้าวผมเฮ็ดต้นบักเงาได้สองต้นยังว่าได้ยี่สิบต้นไหม แต่ว่าปลูกได้สองต้น
นี่ไงอากาศเข้า
อย่าให้อากาศเข้านะเวลาเนี้ยนะครับ พอมันติดแล้ว พอมาติดอ่าสมมติว่าออกดอกแล้วเอาออกออกออกใบแล้วถึงไปตัดยังไง
ไม่ถ้าว่าสิบห้าวันหรือยี่สิบวันตามจะไอ้ยอดจะเริ่มแตกหรือมันจะเขียวมันแบบ สิบห้าวันเราก็ ให้ ผ่าหน่อยๆให้อากาศมันเข้าหน่อย
อากาศมันเข้าอย่าเพิ่งไปถอดออกเลย
อย่าเพิ่งถอดออกห้ามแตกยอดถึงจะแกะถุงได้
แล้วเวลา
แกะถุงเอาแกะถุงพลาสติกนะไอ้ที่ที่รัดเราอย่าไปแกะ ต้องรอมันติดสนิทอะไรเงี้ยเอาไปปลูก
แล้วเวลาเก็บเก็บไว้ไง
เก็บไว้ในร่มจะโดนแดดครับ
กี่เอ่อประมาณแสงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ประมาณแสง
แสงลำไรในร่มนี้ก็ได้ยัน
แต่ผ่าสแลนเท่านี้ได้
ได้ครับได้
จริงๆเนี่ยเก็บได้ที่เมื่อได้ได้แสงอยู่ประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละโอเคครับเพื่อเพื่อกระตุ้นให้การออกยอดนะครับ
ยอดครับ
แล้วก็น้ำลดได้ไงลด
น้ำลดตามน้ำปกติอย่าให้โดนพวกนี้
อืม
เข้าใจว่าขันเฮ็ดไว้เราจะไปสีตามเลย
อันนี้คือลักษณะคือว่าเราเพาะกล้าไว้ ที่ยังไม่ปลูกต้นกล้า อันนี้คือว่าเสียบเสียบแบบริม
อ๋อพร้อมเสียบแล้ว
พร้อมเสียบแบบริมเป็นแบบริม
ยอดเท่าบ้านพอเสียบ
ยอดอ่อนอยู่
ยอดอ่อน แต่ว่าถ้าต้นต้นที่กล้าเราปลูกไว้เราจะเอายอดไปเสียบ มันมีวิธีหนึ่ง
อ่า
เขาว่าเสียบข้าง
อันนี้เสียบอันนั้นคือต้นที่ปลูกลงดินแล้ว
ปลูกลงดินแล้ว อันนี้อันนี้คือว่าอย่าให้โดนแดดที่เราเพาะกล้าอย่า ต้นตอที่อยู่ในร่ม
ทีนี้ ถุงต้นตอนะครับ เพื่อเพื่อป้องกันปัญหาในการเติบโตเนาะ นะครับ ก็คือ ให้ ให้ต้นต้นตอเนี่ยนะครับ ให้ถุงลึก
ถุงลึก
เพราะว่ามันต้องใช้เวลา อันนี้กว่าจะต้นมันจะออกไปเป็นเป็นเป็นเออต้นที่ไปปลูกได้นะครับ ติดใบแตกกิ่งได้อยู่ประมาณสักสองถึงสามเดือนนะ นะครับ เพราะฉะนั้น รากแก้วจะไม่ขดหรือรากแก้วจะมีไม่มีปัญหาคือต้องใช้ถุงลึกเนาะถุงลึกถุงยาวขนาดต้นนี้ยังไม่พอนะพอเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยต้องเปลี่ยนลงอีกนะเนี่ยนะครับ
ถ้าเราถุงสั้นนี่รากจะงอมรากจะ ไม่เดิน มันจะไปขดงอตาม
ให้เอายาวกว่านี้
เอาสูงอันนี้ยาวๆนี้ได้ครับ
เขาต้องไปเปลี่ยนถุงแล้วบัดนี้
ไม่ไม่ไม่ตอนเริ่มต้นนะใช้อย่างนี้ได้อยู่ พอพอหลังจากที่มันติดเรียบร้อยค่อยเปลี่ยนถุงก็ได้ครับอ๋อโอเค ประมาณนั้นนะครับ
เสียบแบบ เพาะกล้า ก่อนจะไปปลูก
อืม
มันได้เป็นถุงพลาสติกเสียบสลายยงสิ
แต่ว่าถ้าเราจะเอาเสียบที่ปลูกแล้ว ที่เราปลูกแล้วจะเสียบอีกวิธีหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่งผมอยากจะทำให้ทำความเข้าใจว่าทำไมต้องทำเสียบยอด บอกบอกบอกหน่อยอ่ะ
ต้องการเสียบยอดคือว่าต้นตอนี่มันต้นตอที่เรา พันอะไรก็ได้ที่เป็นโกโก้ ยอดใหม่คือเราต้องการที่ปลูกที่ตลาดต้องการเราที่จะใช้ปลูกเพื่อส่งเนี่ยนี่คือกิ่งพันธุ์คือตัวนี้ แต่เวลาว่าไอ้เวลาที่ว่ามันแหนงขึ้นมาตามนี่นะ นั้นเราออกทิ้งเลยเพราะอันนี้มันจะต้นต้นตอเดิม ถ้าความจริงนะถ้าจะ
สั้นใต้นี่นี่บอกว่า
เราจะเสียบสั้นก็ได้ เอาเตี้ยๆหน่อยเวลาไปปลูกเพราะไอ้
บ่อย่าเสียบสั้น
อย่าไอ้
ต้นบ่สวยไงขึ้นมา
ไม่ไม่ถ้ามันติดแล้วนะส่วนใหญ่ก็คือมันจะไม่ค่อยแตกแตกคันนี้ถ้ามันติดแล้วมันจะแตกขึ้นบนนั่นแหละครับแต่ว่าเวลาติดลูกนะครับมันก็จะมีติดลูกตรงตรงนี้ด้วยครับโกโก้นะนะครับมันจะติดลูกบริเวณนี้ด้วยก็จะเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมของมัน
ครับ
นะครับแล้วส่วนข้างบนก็คือสายพันธุ์ที่เราต้องการก็คือกิ่งที่เราเลือกจากต้นเพชรแม่มานะครับด้านบนเนี่ยนะครับประมาณนี้ เพื่อรักษาสายพันธุ์และขยายในพืชพืชพันธุ์ที่ดี
เขาเอาผ้าเทียบนี่ติดตัวนี้บ่ได้บ่ได้เด้
ได้คือกันได้ได้เพราะว่าให้อากาศเขา
ได้
ติดไปเลย
แต่ว่า
อันนี้คือ
อันนี้มันเทป
แต่ว่าผ้าเจ็บมันปฏิกันขายออกนี่แหละเนาะขันบ่นี่
บ่ฟัง
โดนไปมันก็สิไม่ออก
บ่
บ่มีมือ
บ่มีมือครับ
ปลาเตียบนี่บ่มีมือ
สนิทเลยดิ
มันเหนียว
ปลาเตียบนี่ถ้าหมู อ่อนๆเนี่ย ไปน้ำกันเลยครับตัวนี้
แมนแมนผ้าเทปอ่อน
ถ้าออกจากพันพันพันไม่ต้องใช้ตัวนี้เออ
เออไม่ต้องใช้
ครบ
อุปกรณ์เราไม่ครบ
คือเฮาสาธิต
ให้เขาเจ้าได้
ผู้ใดมีอุปกรณ์ครบก็คือ
คือ คือง่ายๆว่าอันเนี้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวอธิบายแทนเกษตรนะ ครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิด ถ้าตัวเทปยืดเนี่ยตัวตัวเทปเนี่ยนะครับตัวเทปเนี่ยนะครับ
มันจะยืดได้
มันยืดได้นะครับมันจะมันจะพันโดยไม่ต้องใช้ตัวนี้คลุมก็ได้อ่าไม่ต้องนี้คลุมก็ได้ อย่างนี้มันแข็ง
มันแข็ง มันจะยืดได้พันพันแล้วก็แปะได้เลย
ไม่ไม่ใช่เทปพันเอพันเพื่อเสียบยอดตัวเนี้ยเทปตัวเนี้ยมันไม่ใช่
คือจังชุ่ม
อันนี้มันเทียบพันมัดซื่อๆมันบอก
เตียบที่พันเขาพันกับ
มัดไว้
จริงต้นอันนั้น
ที่ที่เขาพันหมอนพันอันนั้นมาแม่มันเป็นอ่อนๆเหนียวๆเนี่ย
ฟิล์มฟิล์ม
เออเหนียวๆ
ที่ร่อนน่ะนะ
โอเค
ต้นนั่นแหละที่เขาเอาไปพันเฮ็ดต้นบักองุ่นน่ะ
กิ่งบักม่วงเนี่ย
โกโก้นี่นอกจากเสียบยอดแล้ว
กิ่ง เฮ็ดมาขายน่ะ
เขาตอนเอาไว้
อ่อน
ตอนก็ได้ครับ เดี๋ยวกิ่งตอนจะบอกวิธีเดี๋ยวจะให้เข้าไปในสวนก็จะว่ากิ่งไหนที่มันใช้ตอนได้ กิ่งไหนที่มันใช้ในเรื่องของเสียบยอดได้ เพราะทุกกิ่งไม่ใช่บอกว่าเอามาเสียบยอดได้ทั้งหมดนะนะครับ โอเค เข้าไปในสวนกัน
เสียบมือ